สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่ในแบบ Anime Adventure แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง Infinity นะครับ วิธีการลง Infinity ก็คือการยังไงนะ มาลง story ให้ครบหมดทั้งหกด่าน หนึ่งถึงหกนะครับ เสร็จปุ๊บมันก็จะปลดล็อกด่าน Infinity มาให้คุณ ซึ่งการลงแต่ละที ถ้าคุณเคลียร์ได้สิบ wave คุณก็จะได้สามสิบเพชร ถ้าคุณเคลียร์ได้ยี่สิบห้า wave คุณก็จะได้เจ็ดสิบเพชร ถ้าคุณเคลียร์ได้ห้าสิบ wave คุณจะได้หนึ่งร้อยเพชรครับ แต่ว่าปกติที่เคลียร์ได้เออถึงห้าสิบ wave มันก็จะมีเพชรแถมให้อยู่แล้วนะครับ ผมทำสูงสุดถึงห้าสิบเจ็ด wave ก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมตัดตอนผมเข้าเกมแล้วนะ ไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ใน map แล้วนะครับ ก็มันก็จะเป็นประมาณแบบ map เดียวกับ story หนึ่งถึงหกเลย ก็จะอย่างนี้ครับ แค่มันจะมีโหมดแบบไม่จำกัด โอเค อันนี้ผมมาลงกับเพื่อนนะครับ ผมวิ่งตามพวกเขามา นี่ ไม่มี วี ไอ พี สักคน <coughs> โอเค มาเดี๋ยว เออ ผมสุ่มได้อิทาจิมาด้วย ลืมบอก นี่ครับ อิทาจิ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะวางอิทาจิ อิทาจิมันตัวยืนเนินนะครับ ผมจะรีวิวอิทาจิกับหนวดขาวเลย อิทาจิตัวยืนเนินเดี๋ยวทุกคนเปิดเอฟเฟกต์จัง skill แรกมันก็จะหน้าตาเออ อย่างนี้นะครับ เหมือนการใช้เนตรแล้วก็มีฉับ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 ออกไป <laughs> แล้วก็มันเทวีสุริยา วางไปปุ๊บก็ damage หนึ่งร้อยสี่ของผมเลเวลเจ็ดนะครับ damage หนึ่งร้อยสี่ระยะเวลาการโจมตีก็หนึ่งจุดหก ระยะก็สิบห้านะครับ เดี๋ยวระยะการโจมตีหกจุดหนึ่งครับ โอเคพูดผิด อัพไปหนึ่งขั้นไป ก็ อัพขั้นแรกก็ ออ damage ก็อยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ แล้วก็ เออเออระยะเวลาการโจมตีก็หกวิ ระยะสิบห้านะครับ <coughs> แล้วก็อัพอีกหนึ่งขั้น อัพขั้นสอง damage สองร้อย ระยะการโจมระยะเวลาการโจมตีหกวิ ระยะโจมตีก็สิบหกนะครับ อัพขั้นสาม damage สองร้อยสามสิบสามโจมตีห้าวิ นี่แล้วก็ระยะอยู่สิบที่สิบหก อัพขั้นสี่เปลี่ยนท่าครับ เป็นการโจมตีแบบ แบบ เอ โอ อี แบบนี้ เป็นการโจมตีแบบ เอ โอ อี Circle อย่างนี้ครับ อืมเดี๋ยวรอให้มันเดินมาก่อน โคตรจะอีกนาน <coughs> อ่ะงั้นขั้นที่สี่ก็ damage สองร้อยสามสิบสามระยะโจมตีห้าวิ นี่แล้วก็ระยะ โจมตีก็อยู่ที่สิบเจ็ดนะครับ ขั้นห้าก็ โอ้ damage อยู่ที่สามร้อยเก้าสามร้อยสี่สิบเก้าระยะโจมตีเอ้ย ระยะโจมตีสิบเจ็ด ระยะเวลาการโจมตีอยู่ห้าวินะครับเหมือนเดิมเลย อัพอีกหนึ่งขั้น ก็ max แล้ว damage อยู่ที่สี่ร้อยหกสิบหก ระยะเวลาการโจมตีก็ สี่จุดห้า วิระยะโจมตีก็สิบแปดนะครับนี่อิทาจิ แต่ผมแบบขัดใจอย่างหนึ่งนะ คุณลองดู ผ้าคาดหัวครับเอ้ยที่คาดหัวครับ ดูสิครับ มันเอาไปคาดตรงไหนคาดหัวหัวคาดหัวจริงๆดูสิปกติต้องคาดไว้ที่หน้าผากนี่คาดหัวอุ๊ยเกือบกดคาย อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมรีวิวตัวตัวนะครับอ่ะอันนี้เอาเป็นเพื่อนผม เออวิ่งก็จะเสียกออกมาวิ่ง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 อยู่อย่างงี้ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มวาง เอ็ดเวิร์ดดิวเกตเลยนะ หนวดขาวไป เออวางตรงไหนดีตรงนี้เนาะ <laughs> โอเค วางไปปุ๊บ damage สองร้อยสิบห้า ระยะเวลาโจมตีก็เจ็ดวิครับแล้วก็เออระยะโจมตีก็อยู่ที่สิบเอ็ดเนาะ อัพขั้นแรกก็ โอ้ <coughs> ดาม damage สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ระยะเวลาการโจมตี ที่เจ็ดวิแล้วก็ระยะอยู่ที่สิบสองครับ อัพขั้นสอง damage อยู่ที่เป็นนะครับ อยู่ที่ damage อยู่ที่เออแปดร้อยแปดแล้วก็ระยะการระยะเวลาการโจมตีก็เจ็ดวิแล้วก็เออ เออระยะโจมตีอยู่ที่สี่ ผมขออัพขั้นห้าได้ไหมโอเค เอ้ยขั้นสามเออขั้นสามอัมก็เออ damage อยู่ที่ อีฮะ ฮะ เมื่อกี้หนวดขาวโดน buff เลย เออ เดี๋ยวขอวางใหม่ขอวางดูใหม่นะครับ เออ เพื่อน buff ให้ซะงั้น โอเค อืม สักครู่สักครู่ อืม อืม ตังดึงรอตังเด้ง ตอนนี้คือผมยังไม่มีตัวฟาร์มตังนะครับก็เลยอาจจะรีวิวช้าๆหน่อย โอเค เราได้ละ โอเคขั้นสอง damage อยู่ที่หกร้อยสี่สิบหกนะครับ ขั้นสาม damage อยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบระยะเวลาการโจมตีหกวิ ระยะก็อยู่ที่สิบห้านะครับ เดี๋ยวอัพขั้นสี่รอแป๊บนึง อืม เมื่อไหร่จะมีโหมด training ออกมาเหมือนเกมอีกเกมหนึ่ง ถ้ามีมันจะดีมากเลย โอเค อัพขั้นที่สี่อีกก็เออ damage อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหกนะครับแล้วก็ระยะเวลาการโจมตีอยู่ที่หกวิ ระยะโจมตีอยู่ที่สิบหกนะครับ เดี๋ยวอัพขั้นต่อไปก็จะเปลี่ยน skill ด้วย อ่ะเดี๋ยวเออลืมให้ดูใช้ลืมดูให้ท่าดู skill ดูลืมให้ดูท่า skill เออใช่ มันจะได้ดูไหมเนี่ย สักครู่ครับ ดูตรงมาให้หน่อยสักตัวหน่อย อ่ะเดี๋ยววางตรงใหม่เลยแล้วกัน วางตรงนี้อ่ะดูมันก็จะเป็นการเอาบีซันโตะฟาดลงไปอย่างนี้นะครับ มันไม่ได้ฟาดบีซันโตะไปใส่ต้นไม้นะ <laughs> เอาบีซันโตะฟาดลงไป อย่างนี้ครับ โอเคเนาะ ส่วน skill ต่อไป skill Earthquake เดี๋ยวให้ได้ตังค์ก่อนเดี๋ยวเอาให้ดู แล้วเพื่อนจะ buff โอเคเดี๋ยว รอให้ buff หายก่อนนะครับ อืม อะไร buff จะหายโอเค อ่ะ โอเค damage อยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ดแล้วก็ระยะการโจมตีอยู่ที่สิบวิแล้วก็ระยะอยู่ที่สิบหกสิบเก้าครับ ตอนนี้เลย ส่วนการโจมตีเป็น เอ โอ อี การที่แบบเออสร้างคลื่นช็อคออกมาแล้วก็ต่อยลงไปที่อากาศตรงพื้นครับ มันก็จะทำให้พื้นแตก แตกแบบแตกหมดเลย อันนี้ หนวดขาวผมหายากขนาดนั้นเลยเหรอเห็นมีคนทักกันตั้งแต่ตาที่แล้วแล้ว โอเคสักครู่นะครับ ผมก็จะวิ่งเล่นในแมปรอเงิน เมื่อวานเสียดายมากเลยตัวฟาร์มเงินไม่เข้าตู้พอจริงตัวฟาร์มเงินเมื่อวานก็เข้าตู้แหละ แต่แค่มันเข้าตอนตีสามแล้วตอนนั้นผมหลับตอนตีสองเหรอเนี่ย โอเค เอ่อ ฮะ อืม damage เป็นหมื่นเลยฮะ รอเงิน โจลูโน่ทำอะไรได้ครับบอกผมหน่อย ถ้าใครรู้ว่าโจลูโน่ทำอะไรได้เม้นบอกผมหน่อยนะครับ มันมี skill แบบ skill ไหมที่แบบเป็นย้อนเวลาอะไรอย่างงี้มีไหม หรือว่ามันการ เสียต้นไม้อย่างเดียว แต่ว่ามันไม่ใช่ร่างเลเคียมนะ ยังเป็นร่างปกติอยู่โกเอสพีเอส สูงจังเว้ย สูงเกินหน้าเกินตาผู้เล่นไม่ได้นะเฮ้ย ไปข้างล่าง โอเคเงินจะได้เงินจะได้แล้ว โอเคเงินได้แล้วอ่ะ <coughs> อัพขั้นที่เจ็ดก็ damage อยู่ที่พูดไม่ได้ประมาณโอเค damage อยู่ที่หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดแล้วก็ระยะการโจมตีก็อยู่ที่สิบวิเหมือนเดิมแล้วก็ ระยะการโจมตีก็เออยี่สิบสองนะครับ โอ้ อ๋อวันนี้ผมไปเจอแบบคนที่มีเจฟแบบชายนี่ด้วย เป็นเจฟตัวสีแดงๆเสื้อสีแดงอะ ปกติเวลาเล่นผมก็จะอยู่ที่เว็บยี่สิบนี้ลงกับเพื่อนก็น่าจะปาไปเกือบห้าสิบอยู่มั้ง ไม่ก็ห้าสิบไปเลย เดี๋ยวถ้าผมเออรีวิวหนวดขาว เอาเสร็จเดี๋ยวผมน่าจะต้องตัดคลิปไปตอนเล่นเสร็จเลยนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะนานมาก เก็ตดูแค่ยี่สิบวิก็ปาไปสิบนาทีแล้วครับ อืมรอรอรอแล้วก็รอ อืม โอเคใกล้ได้แล้วนะครับ อืมเงินเด้งช้ามาก ไม่มีตัวฟาร์มเงินและอยู่ยากเกมนี้ นี่อัพไปโอเค damage อยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบสองแล้วก็ ระยะเวลาการโจมตีอยู่ที่สิบนะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่ยี่สิบสาม อ้อตัวผมมันเป็นเลเวลสิบสี่นะครับ ลืมบอกไป ถ้าอยากให้ผมรีวิวหนวดเดิมก็ได้นะครับแต่คลิปหน้านะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนผมเล่นเสร็จเลยนะ โอเคหาที่ตัดดีๆก่อน โอเคไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่เวทที่สี่สิบสองแล้ว ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ อืม ผมว่าน่าจะใกล้จบไปละ โอเคครับทุกคนเออเมื่อกี้คลิปของผมมันหยุดตัดไปเองนะครับ ก็เออวิธีการลง Infinity ก็ทั้งหมดที่ผมอธิบายไปนั่นแหละครับ ก็เออยังไงก็ตามวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ